Kito dengar lagu sakni, namo lagu, pah tu umah kito sakni memperkenalkan wakil ผู้แทน kito, bile sore, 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 sore hinggo sapa habih yang ado dale parlimen. ครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านรองโฆษกพรรคประชาชาติ ท่านมนตรี บุญจรัส ใช้เวลา 10 นาทีในการพบปะกับประชาชนในค่ำคืนนี้ ขอเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชาติทุกท่านนะครับ ขอสันติสุขจงมีแด่ท่านนะครับ วันนี้ผมมนตรี บุญจรัสนะครับ รองโฆษกพรรคประชาชาตินะ ก็มีความยินดีนะครับที่นะจะเอาข้อมูลข่าวสารนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานของพรรคประชาชาติของเรานะครับ ในบทบาทอีกแง่มุมหนึ่งนะครับ นั่นก็คือนะ พรรคประชาชาติของเรานั้นนะครับ ที่นำโดยท่านเลขานะครับ พันตำรวจเอกทวี สอดส่องนะครับ ที่ทำหน้าที่ประธานประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับ ในการที่ไปต่อสู้เกี่ยวกับเรื่องของการลดการนำเข้านะฮะ สารพิษนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องของยาฆ่าหญ้านะครับ ที่ชื่อว่าพาราควอต แล้วก็ไกลโฟเซต แล้วก็ตัวคลอไพริควอตนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ รู้ไหมฮะว่าปัจจุบันนั้นเรามีการนำเข้าสารพิษนะฮะเหล่านี้นะครับ ปีหนึ่งประมาณเกือบแสนตันนะครับ มูลค่าปีหนึ่งเนี่ยเป็นเงิน 2-3 หมื่นล้านบาทนะฮะ เรานำเข้าสารพิษมาใช้ในการเกษตรนะฮะ ทำให้ปัจจุบันนั้นผืนดินแผ่นน้ำป่าต้นน้ำทุกที่นะครับ ที่เรามีการใช้สารพิษเหล่านี้นะ ทำให้มูลค่านะฮะ ผลผลิตลองกองนะครับ พืชผักผลไม้ต่างๆนั้นนะฮะ แทนที่ประเทศของเราจะเป็นครัวไทยสู่ครัวโลกนะครับ ครัวของโลกนะครับ นะฮะ แต่กลับให้มูลค่านะฮะ ด้อยค่าต่ำลงนะครับ ทำให้พี่น้องยังลำบากยากจนข้นแค้นนะครับ ดังนั้นผลงานส่วนหนึ่งนะครับที่พรรคประชาชาตินะฮะของเราได้ทำก็คือเราสามารถหยุดนะฮะสารเคมีที่เป็นอันตรายโบราณเหล่านี้นะครับ ช่วยให้ประเทศไทยนั้นนะครับ ไม่ต้องให้มีนะฮะเกษตรกรนั้นต้องตายผ่อนส่ง เป็นมะเร็ง อัมพฤกษ์ อัมพาต ปากเบี้ยวมือหงิกอย่างไม่รู้ตัวแบบตายผ่อนส่งนะครับ เพราะว่าสารพิษเหล่านี้เรากินเข้าไปทุกวัน เราฉีดพ่นเข้าไปทุกวัน เรานะฮะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยหยุดพาราควอตและตัว คลอไพริฟอสนะครับชื่ออาจจะฟังยากนิดหนึ่งนะครับจงมีความภูมิใจนะครับว่าเราทำให้สุขภาพ ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนั้นดีขึ้นลูกหลานของเราได้กินอาหารที่ปลอดภัยไร้สารพิษนะครับเรายังทำหน้าที่ในเรื่องของการหยุดนะฮะสารพิษที่จะมา เข้ามาตกค้างสะสมนะฮะ มุ่งหน้ามุ่งมั่นในเรื่องนี้ต่อไปนะครับนอกนั้นแล้วนะครับเรายังทำในเรื่องของสิทธิที่ดินทำกินนะครับเกี่ยวกับคนยากคนจนแรงงานนะในทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะครับที่พรรคประชาชาตินั้นมีบทบาทแล้วพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางใต้นี้อาจจะยังไม่ทราบนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับวันนี้ก็ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวกับพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับก็ถือว่า เป็นน้องใหม่นะครับเป็นครั้งแรกที่ได้มาพูดปราศัยที่ นะบ้านของท่านหัวหน้าแล้วก็พี่น้องนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ไม่ขอรบกวนเวลานะเพื่อนพ้องน้องพี่มากแต่อยากให้รู้ว่าเรายังมีส่วนหนึ่งที่อยู่เคียงข้างนะครับพี่น้อง ที่ส่วนใหญ่แล้วทำอาชีพเกษตรกรรมแล้วเราจะมุ่งมั่นให้การแปรรูปนะฮะถุงมือยางนะครับการทำให้ราคายางนั้นมีราคาที่ดี ลองกองที่มีคุณภาพมีมาตรฐานที่ปลอดภัยแล้วเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าเกษตรเหล่านี้นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้พรรคประชาชาติเรามีการทำข้อมูลวิเคราะห์วิจัยและเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ เราพร้อมนะครับเรามี องคาพยพทั่วทั้งประเทศแล้วเราได้เป็นรัฐบาลวันนั้นนะครับความหวังที่ชัดเจนแจ่มจ้าจะกลับมาช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านกราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ให้เป็นประชาธิปไตยครับ
ผมอยากฝากพรรคประชาชาตินะครับให้อยู่ในหัวใจพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน
เราภูมิใจแม้เราจะเหนื่อยมากน้อยแค่ไหน เราก็จะทำหน้าที่ ตรงนี้ให้ดีที่สุด
เรา ต้องทำงานด้วยความเข้มแข็งตราบเท่าที่เรายังมีโอกาสลมหายใจสู้อยู่ในรัฐสภาเพราะพรรคประชาชาติคือพรรคของพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าการทำงานของเราที่จะทำให้ประชาชนไว้วางใจมากยิ่งขึ้น